มีแห้งแข็งมากเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักค่ะ วันนี้คุณแม่เป็นงานเข้าใหม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ สีนี้เขาเรียกว่าสีฟ้าค่ะ ค่ะสีฟ้านะคะ เป็นเนื้องานไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ ค่ะ800 บาท2 เม็ดตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ800 บาทนะคะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ
แสง
ค่ะมองหาค่ะเอาสีฟ้าตัดเสื้อไว้นะคะ ถ้าช่วงวันแม่นี่ค่ะ ถ้ามาถึงแล้วค่ะ มันจะหายากนะคะ อีกเดือนหน้าก็เป็นวันแม่แล้วค่ะ สิงหาค่ะ อีกไม่กี่เดือนค่ะ เดือน2 เดือนก็เป็นวันแม่แล้วค่ะ อันนี้ค่ะสีฟ้าค่ะ2 เม็ด800 บาทนะคะ งานเข้าใหม่นะคะ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ คุณแม่ขายของแบบตามเศรษฐกิจนะคะ ช่วงนี้ตึงตัวมากละค่ะ เราจะเอาแต่พอแต่ได้กำไรปลาทูเข่งหนึ่งค่ะ ของคุณแม่นี่ค่ะ อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าสีโอรสนะคะ หมายเลข4นะคะ ค่ะมี4 เม็ดค่ะ สีโอรสมี4 เม็ดนะคะ2 เม็ด800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ นี่สีโอรสค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนเนื้อผ้าไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ เนื้อผ้าดีค่ะ ค่ะ สีโอรสนะคะ สีโอรสค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ราคา2 เม็ด800 บาทค่ะคุณนี่ขายวันนี้2 เม็ด800 บาทนะคะ อันนี้ค่ะ สีนี้ ผืนนี้เขาเรียกว่า ค่ะ สีเหลืองค่ะ เหลืองเขนะคะ เหลืองทองค่ะ สีเหลืองทองค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ สีเหลืองทองค่ะ ราคาอยู่ที่2 เม็ด800 บาทนะคะ ค่ะ มี4 เม็ดค่ะ เป็นงานสีเหลืองทองนะคะ ค่ะ มองเห็นตะปุ่มตะป่ำนี่ค่ะ เป็นขี้ไหมนะคะ เป็นงานไหมบ้านค่ะ ค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าเกรดดีนะคะ ค่ะ ราคา2 เม็ด800 บาทค่ะ อันนี้สีม่วงค่ะ เป็นม่วงนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าม่วงดอกตะแบกม่วงพระเทพค่ะ ค่ะ ราคา2 เม็ด800 บาทนะคะ เที่ยวนี้นะคะ ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันตึงตัวทุกอย่าง คุณแม่ก็ต้องขายของแบบตามที่มันตึงค่ะ ค่ะกำไรแต่ปลาทูเข่งหนึ่งพอได้อยู่ได้กินเป็นวันๆไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วยคุณแม่นะคะ ลูกค้าของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะ FC ของคุณแม่ช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ คนละผืนละผืนค่ะ วันนี้ค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้องานเข้าใหม่นะคะ
อ๋อเหลี่ยมใจ
ค่ะ2 เม็ด800 บาทเป็นสีม่วงค่ะเขาเรียกว่าม่วงดอกตะแบก ม่วงดอกมะเขือค่ะ ม่วงดอกมะเขือ2 เม็ด800 บาทนะคะ
ที่ไหนหรือจะหน่อย
อันนี้เขาเรียกว่าสีขาวมุกนะคะ
หน่อย
นี่ก็มี2 เม็ดค่ะ
ไม่ใช่แผล
คุณแม่ตัดออกไปแล้ว2 เม็ดมีลูกค้าเอาไปแล้ว 2 เม็ดนะคะ
เออเหลือเธอ
ค่ะ สีขาวมุกค่ะ สีขาวงาช้างค่ะ ขาวมุกค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ มองเห็นขี้ไม้ตะปุ่มตะป่ำอยู่เลยนะคะ ค่ะ เพราะว่างานไหมบ้านค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะ เวลาค่ะช่างเขาจะตัดเขาจะซักน้ำให้เราก่อนนะคะ แล้วมันก็จะนิ่ม แล้วก็รีดแล้วก็มันจะเข้ากันมันจะสวยนะคะ ผ้านี้ค่ะ2 เมตร800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะเอามาให้แม่เร็ว ของมาให้แม่
ส้มส้มส้ม
ค่ะนี่เขาเรียกว่าสีกะปินะคะกะปิกลีบบัวค่ะ นี่ก็2 เมตรค่ะ มีผ้ามีอยู่ที่4 เมตรค่ะ2 เมตร800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ มี4 เมตรนะคะ ชุดกะปิชุดนี้นะคะ มี4 เมตรค่ะ8บวก8เป็น16ถ้ารับ ทั้ง4 เมตรก็ราคา 1,600 บาทนะคะ คุณแม่ขายแบบช่วงเศรษฐกิจมันตึงตัวค่ะ อันนี้เหลืองดอกคูณนะคะ มี2 เมตรนะคะ2 เมตร800 บาทผ้าตัดเสื้อค่ะ เป็นงานผ้าไหมนะคะ ค่ะงานผ้าไหมไม่ใช่ผ้าฝ้ายนะคะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ราคา2 เมตร800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ สีเหลืองนะคะ เพราะว่าเดือนหน้าก็เป็นเดือนกรกฎาคมเป็นวันเกิดของพ่อหลวงรัชกาลที่10นะคะ เราต้องเตรียมหาผ้าสีเหลืองไปตัดนะคะ ค่ะผ้าไหมผ้าสีเหลืองนี่ค่ะ เป็นตัดวันพ่อแห่งชาตินะคะ ค่ะวันพ่อรัชกาลที่9ค่ะ ขอโทษนะคะ รัชกาลที่10ค่ะ ค่ะขออภัยด้วยค่ะ พูดผิดค่ะ อันนี้ก็สีเขียวค่ะ เขียวยอดตองนะคะ เขียวสดค่ะ ราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาทนะคะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ เป็นสีพื้นค่ะ เป็นผ้า ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้สีฟ้าค่ะนี่ฟ้านะคะ ฟ้าใสนะคะ ค่ะ ท่านเตรียมตัวมองหาสีฟ้าใสไว้ตัดเสื้อค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้อีกไม่กี่เดือนก็หาเสื้อสีฟ้าตัดไป เตรียมงานค่ะไอ้วันแม่แห่งชาตินะคะ รัชกาลที่ค่ะแม่หลวงราชินีค่ะ12 สิงหานะคะ ค่ะ ถ้าถึงวันจริงๆมันจะหายากค่ะ เราต้องเตรียมการไว้นะ ค่ะ2 เมตร800 บาทนะคะ เป็นสีฟ้าใสค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ อันนี้ฟ้าเทาค่ะนี่ฟ้าเทานะคะ ค่ะ ฟ้าเทาค่ะ ฟ้าเทาก็2 เมตร800 บาทนะคะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ2 เมตร800 บาทค่ะ คุณแม่ขายแบบราคาที่ ถูกที่สุดย่อมที่สุดนะคะ เป็นราคาที่เบาที่สุดนะคะ ค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน วันนี้เป็นวันพระบุญรักษาพระคุ้มครอง ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ